What's up? Tú dando mamacita. Dime what's up. Yo dando, dando. Mami, what's up? Yo sé que tu face card no declina. Ey, trépate en el
สวัสดีแฟนบอลทั่วทุกมุมโลกครับได้เวลาสะกดลมหายใจกันแล้วครับหลังจากนี้เรากำลังจะได้ดูเกมสุดน่าตื่นเต้นในวันนี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมธีริบันหนองสาและคุณสรุตวิทูวินิตครับ นี่เป็นเกมที่สื่อและแฟนบอลนั้นคาดหวังสุดๆนะครับที่พวกเขานั้นกำลังจะได้ดูเกมเข้มข้นวันนี้ครับ วันนี้เราจะได้ดูเกมที่อินเตอร์ไมอามี่จะเจอกับเรอัลมาดริดครับ
วันนี้พวกเราอยู่ในบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับเกมนี้น่าจะเป็นเกมสำคัญเกมหนึ่งครับที่ทั้งสองทีมเนี่ยจะต้องใส่กันให้เต็มที่นะครับเพราะแฟนๆเนี่ยรอเชียร์กัน
จดจ่อกับประตูนะครับ มาแล้วครับประตูแรกของเกมครับ
โอ้โหลูกนี้ครับยิงเต็มแรงเลยครับผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เซฟเลยครับ
กลับมาลุยกันต่อครับตอนนี้เรอัลมาดริดโดนนำไปแล้วนะครับ เบอร์บาตอฟ เรอัลมาดริดได้บอลไปแล้ว วุดวิดเลยนะครับโอ้โหลูกนี้ตัดบอลได้ครับ ลูกนี้ยังไม่ปลอดภัยครับคุณผู้ชม โอกาสตรงนี้ไม่มีอะไรครับ เปเล่ โอ้โหลูกนี้ซัดไกลเข้าไปแบบสุดสวยครับคุณผู้ชมครับว่ายิงไกลลูกนี้งามจริงๆ
โอ้โหกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้ครับยิงจากนอกกรอบเขตโทษครับผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เลยครับ แม่เป็นลูกยิงที่สุดยอดมากๆครับ
เรนเอมเบโม จอร์ดเบสมาแล้วโอกาสเน้นๆเป็นประตูครับโอ้โหสกอร์ตอนนี้ไปกันใหญ่แล้วครับ
กลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะลุยเดี่ยวมาคนเดียวครับนี่ครับข้ามมาคนเดียวครับไม่มีใครประกบเลย มาแล้วยิงเข้าประตูไปครับสุดยอดครับจังหวะนี้ครับ
ลุยกันต่อครับอินเตอร์ไมอามี่นำห่างไปเยอะแล้วครับตอนนี้ โมฮัมเหม็ดคูดุส รองบอลลุยขึ้นมาครับ เข้าประตูไปแล้วครับ
เอาละครับกลับมาดู ประตูนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับว่าได้ยิงระยะเผาขนเลยครับอยู่ถูกที่ถูกเวลาครับเป็นประตูครับ
Goal for Real Madrid, number forty-seven.
เปเล่ แลมพาร์ดได้บอล บอลอยู่ที่เปเล่ บอลอยู่ที่แลมพาร์ด จากจังหวะเคลียร์ยังอันตรายอยู่ครับ ถึงตรงนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ตัดบอลไปได้เลยครับ หมด สี่สิบห้า นาทีแรกครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมเกมกันต่อ ครับ
Would the club secretary please note Mister Moon is in the building.
ข้างสนามมีขยับนะครับถึงเวลาเปลี่ยนตัวแล้วครับคุณผู้ชม ว่ากันต่อในช่วงครึ่งหลังนะครับต้องบอกว่า สี่สิบห้า นาทีแรกที่ผ่านไปโอ้โหเรอัลมาดริดผิดฟอร์มไปเยอะเลยครับ เบอร์บาตอฟ เรอัลมาดริดนั้นได้พาบอลลุยขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหน่าเสียดายครับเกมรุกมากำลังสวยเลยครับแต่ว่ามาเสียบอลตรงนี้ ประตูอยู่ข้างหน้าแล้ว วันนี้ไปแล้วสองลูกครับคุณผู้ชมครับมาไม่มีใครมาหยุดเขาได้แล้วนะครับวันนี้
กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งครับประตูนี้ครับโอ้โหได้ยิงแบบเต่งๆเลยครับระยะเผาขนแบบนี้ไม่เหลือครับอยู่ถูกที่ถูกเวลาครับยอดเยี่ยมครับ
Goal for the hosts, number nine.
เบอร์บาตอฟ บอลอยู่ที่กูดุส ดาวิดเนเรส ยังมีเพื่อนเป็นทางเลือก แม่เสียดายครับเกมรุกมากำลังดีเลยครับแต่ว่าบอลมาเสียตรงนี้ครับ จอร์จเบส ส่งบอลข้ามไปถึงเชอรี่องรี ยิงไกลเข้าไปแบบสุดสวยครับ
โอ้โหกลับมาดูภาพช้าอีกทีนึงครับ
Goal for the hosts, number eleven.
จากมุมนี้ครับไม่น่าเชื่อเขาจะยิงได้ครับโอ้ลูกยิงไกลจังหวะนี้เป็นประตูที่สวยงามจริงๆครับเหลือเชื่อครับ
เกมผ่าน เจ็ดสิบ นาทีไปแล้วนะครับ เรอัลมาดริดเสียบอลครับ เชอรี่องรี เคลียร์บอลออกมาครับ วินิซิอุส จูเนียร์ จอแบบนี้ต้องใส่แล้ว เอาละครับ เข้าประตูไปแล้วครับคุณผู้ชม ขาดครับ ต้องใช้คำว่าเกมนี้ขาดครับสู้กันไม่ได้
แม่เป็นประตูที่สวยจริงๆครับยิงเต็มแรงเลยครับผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เลยครับ
ดูจากสถานการณ์ตอนนี้และบวกกับรูปเกมด้วยครับ เหนือกว่าสุดๆนะครับ เวลาเหลือไม่เยอะครับ ไม่น่ามีปัญหาสำหรับชัยชนะแล้ว จอร์จเบส เวลานับถอยหลังแล้วนะครับ เหลืออีกแค่สองนาทีครับ จบเกมเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในเกมนี้ครับ
โอ้โหใช่ครับอาจจะ ดูเหมือนผิดฟอร์มไปเลยนะครับวัน
Thanks for coming, everyone. From me, Jeremy Douglas, and everyone here at the stadium,
นี้ครับ แม่แล้วก็มาแพ้ด้วย ผลต่างประตูเกินหนึ่งประตูแบบนี้ด้วยครับโอ้ถือว่าเหนื่อยเลยครับ
hope you have a safe journey home. Thanks. Bye-bye.